วันนี้ป้าจะทำยำหมูยอวุ้นเส้น หมูยอป้า หนึ่งหนึ่งดุ้นยาวนะ แท่งยาวแท่งหนึ่ง วุ้นเส้นป้า วุ้นเส้นนี่แช่น้ำแล้วลวกนะ หนึ่งห่อเล็ก เครื่องปรุงก็มี มีหอมใหญ่นะ มีหอมใหญ่ มีมะเขือเทศ ใบขึ้นช่าย แล้วก็มีผงปรุง น้ำปลา ซอสฝาเขียว น้ำมะนาว มะนาวนี่ใช้อยู่ลูกครึ่งนะ ความเปรี้ยวแล้วแต่ชอบเรานะ น้ำตาลปี๊บ พริก แล้วก็ น้ำกระเทียม น้ำกระเทียมจ้ะ ยำเส้นต้องใส่หน่อย เพราะว่าวุ้นเส้นเขาจะดูดน้ำแห้ง ถ้าเราไม่ใส่เลยไม่ได้ เดี๋ยวแข็ง จะไม่อร่อย เดี๋ยวไปดูป้าทำนะ ทำน้ำยำจ้ะ น้ำตาลนะ ยังไม่ต้องใส่หวานเยอะ ประมาณช้อนชาตรงนี้ เพราะว่า เราต้องชิมก่อนว่าน้ำกระเทียมดองก็หวานอยู่แล้วนะ มะนาวป้าใช้ใช้อยู่ลูกครึ่งนะลูกเล็กนะ ประมาณสามช้อนโต๊ะนี่แหละ เนี่ยสามช้อนโต๊ะพอดีเลย ความเปรี้ยวแล้ว ถ้ามันไม่ได้แล้วเราก็เติมมาทีหลังเนาะ เราจะใส่ผงปรุงลงไปก่อน เพราะว่า เขาไม่ค่อยแตกให้เรา ใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่ได้นะ ยกเว้นไป เอาที่เราเรากินแล้วเราชอบอะไร ตามใจของคนกินนั่นแหละ ชอบแบบไหนก็ทำของเราที่เรากินได้เนาะ บางคนเขาก็ไม่กินพวกผงพวกนี้ไง บางบ้านเขาไม่กินเนาะ ให้น้ำปลาจ้ะ ช้อนนึงนะ ซอสฝาเขียวจ้ะ นี่ที่ป้าตวงนี่อย่างละช้อนหมดนะ ว่าเดี๋ยวต้องชิมก่อนไง เห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวว่าคนนานนะ เพราะว่า ผงปรุงยังไม่ละลาย ก็จะใส่น้ำกระเทียมดองนี่ป้าใส่ครึ่งถ้วยนะ ครึ่งถ้วยเท่ากับ ครึ่งแก้วที่เราซื้อมานั่นแหละ ยำไม่ต้องใส่น้ำเยอะ แต่ถ้ายำหมูยอไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะไม่ต้องใส่น้ำแทบจะไม่ต้องใส่เลยนะ แค่น้ำมะนาวน้ำปลาก็พอแล้ว ยำวุ้นเส้นไม่ได้นะ วุ้นเส้นนี่มันต้องมีหลักการของเขานะ นั้นเราจะกินไม่ได้แข็งโป๊กเลย เดี๋ยวขอชิมก่อนนะ ชิมก่อนจ้า เติมมะนาวสิจ้ะ ชิมแล้วไม่เปรี้ยว มะนาวป้าสองลูกนะ ออกหวานไปนิดนึง ยำมันต้องออกเปรี้ยวถึงจะอร่อยนะ จะออกหวานไม่อร่อย ตัวน้ำปลาจ้ะ น้ำปลาป้าใส่ ครึ่งช้อนนะ แล้วชิมใหม่ เราก็ชิมใหม่เนาะ ไม่ได้เราก็เติมใหม่ ป้าพอใจตรงรสแค่นี้ละนี่ พริกจ้ะ แล้วก็ ข้าวเหนียว หอมใหญ่จ้ะ หอมใหญ่เนาะ เราจะใส่วุ้นเส้นจ้ะ วุ้นเส้นจ้ะ ก็จะว่าพริกนี่ใส่ตามชอบเรานะ ชอบแซ่บๆแล้วก็ใส่ไปเลย ทั้งพริกสดทั้งพริกขี้หนูพริกพริกพริกป่นไปเลย เห็นไหม ใส่ลงไปปุ๊บดูดน้ำแล้วจะแห้งแล้ว เดี๋ยวเขาอืดเดี๋ยวเขาจะแห้งเลยเนี่ย ถ้าเราไม่ใส่น้ำเยอะไม่ได้กินไม่ได้แข็ง เนี่ยขนาดวุ้นเส้นเลยว่าลวกนิ่มแล้วเห็นไหม ว่าเป็นเส้นแห้งไหม เส้นแห้งจะดูดน้ำเยอะ ป้ายังไม่ได้จับดูว่าเขานิ่ม หมูยอจ้ะ ป้าวางถ้วยบังหมดแล้วเวลาป้าเทเนี่ย บังกล้องหมดเลยถ้วยเนี่ย นี่มองเขาขาเนี่ยแต่เผ็ดเนี่ยนะจ๊ะ เผ็ดป้าแล้วเนี่ย กระเทศจ้ะ เดี๋ยวใส่นี่ผักนี่ลงไป ลงไปข้าวครึ่งนึงก่อน ครึ่งไปแต่งหน้า เอาต้นลงไปข้าว เอาใบไปแต่งหน้า เมนูกับแกล้มมันเนี่ย นะ ใครชอบดื่มจัดเลยเย็นนี้ แล้วคนชอบดื่มนะ เป็นทั้งกับแกล้มเป็นทั้งกับเป็นทั้งกับข้าวได้พร้อมหมด กินเล่นก็ได้ พร้อมหมดเมนูนี้ เดี๋ยวป้าจะจัดจานนะนะ จัดจานจ้ะ ใช้วิธีนี้เลยนะป้า ง่ายดี น้ำไม่ต้องกลัวเยอะนะ เดี๋ยวแห้ง เชื่อป้าเดี๋ยวแห้ง เพราะป้าทำบ่อย ป้าจะรู้ว่าเดี๋ยวแห้ง เทเลยจ้ะ ง่ายเราดี แต่งหน้าหน่อย ความสวยงาม แล้วก็ ผักจ้ะ แต่งหน้าหน่อย เสร็จแล้วจ้า ยำหมูยอวุ้นเส้นป้า ถ้าคลิปนี้ถูกใจช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ป้าด้วยนะ ขอบใจนะจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า จบคลิปแค่นี้นะ